ขอเชิญร่วมงานครบรอบ สามสิบแปด ปี บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม มหาจุฬาอาสม ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ครบรอบ สามสิบแปด ปี การก่อตั้งคณะบัณฑิตวิทยาลัย นิทรรศการศูนย์บัณฑิตศึกษา สัมมนาวิชาการ วิทยานิพนธ์ดีเด่น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารและเครื่องดื่ม หรือทำบุญตามกำลังศรัทธา เพื่อสมทบเงินสนับสนุนพัฒนาบัณฑิตวิทยาลัย ธนาคารทหารไทย ธนชาต ชื่อบัญชี เงินสนับสนุนพัฒนาบัณฑิตวิทยาลัย เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม พระมหาธนวุฒิ โชติธรรมโม ด็อกเตอร์ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม หก หนึ่ง
อยู่แห่งไหนมหาจุฬางามนายน ข้าเลิศล้นดังนามพ่อมจร.